วันนี้ค่ะแจ๋วจะพาไปเที่ยวชลบุรีนะคะ แน่นอนที่นั่นมีหลาย ๆ สถานที่เหมาะสำหรับการไปเที่ยวกันแบบครอบครัว โดยเฉพาะเด็ก
จ้า
ๆ นะคะ ช่วงปิดเทอมเราจะพาเด็ก ๆ ไปชมชีวิตสัตว์โลกที่น่ารัก โลมาสิคุณ
โอ้ค่ะ
โลมานะคะ อย่างจันทบุรีมีใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ที่พัทยาก็มีโลมาเหมือนกันแล้วน่ารักมาก
ใช่มี
ๆ ด้วยนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวพัทยาดอลฟินเวิลด์กันค่ะ
แจ๋วพาเที่ยว
โลมาน่ารักมาก เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีความแสนรู้นะคะ ในประเทศไทยเนี่ยมีโลมาอยู่ 2 ชนิดก็คือโลมาปากขวดกับโลมาหัวบาตร แล้วที่นี่ค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของพัทยามีชื่อว่าพัทยาดอลฟินเวิลด์อยู่ที่อำเภอบางละมุงนะคะ ห่างจากตัวเมืองพัทยาไปแค่ 13 กิโลเท่านั้น
น่ารัก
นี่คือความแสนรู้ความน่ารักของโลมาทั้ง
เฮ้ย
2,000 นะคะ มีการแสดงโชว์กว่า 20 รายการ ถือว่าเป็นซุปตาของที่นี่อย่างแท้จริงค่ะ โลมาเหล่านี้สามารถฟังคำสั่งของครูฝึกครูพี่เลี้ยงทำตามได้ทุกอย่าง กระโดดเก็บลูกบอลเต้นระบำพ่นน้ำเลี้ยงลูกบอล แม้กระทั่งไฮไลท์ก็คือการกระโดดหอมแก้มนักท่องเที่ยว
เอาเขาเคยหอมแก้มพี่แล้วเนี่ยพี่เคยไป
เคยด้วยดาวเคยไปแต่อีกที่หนึ่งแล้วเขาก็จะให้เรายืนใช่ไหมนี่
เออ ใช
นักท่องเที่ยวสามารถมีส่วนร่วมนะคะ
่
ในการไปนี่น่ารักมาก
นี
น่ารักมากจริง ๆนะคะ เด็กๆเนี่ยชอบ
อ่ะ นักท่องเที่ยวชอบนะ
เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
เออ
นี่
โอ้โห
กระโดดสูงนะจ๊ะคือต้องบอกว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ไปแล้วเราจะมีความสุข เหมือนกับว่าเราหลุดไปอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งเลยอ่ะคุณดูนะ คุณดูความเก่งนะ
เด็กๆชอบมากเลยอ่ะ
เพราะเราไม่น่าเชื่อเราไปดูว่าเราจะทึ่งว่าเอ้ยครูฝึกเขาเก่งจริง
ครูก็ฝึกเก่ง
ๆ เคยถามเขานะว่าฝึกยังไง
แสนรู้จังเลย
เคยถามว่าเอ้ยเราฝึกยังไงเขาบอกว่า ต้องเป็นหนึ่งเดียวกับสัตว์เลี้ยงที่เขาฝึกอ่ะคือหมายถึงว่าหัวใจต้องเป็นดวงเดียวกันอ่ะคือมองตาแล้วรู้ใจ คือทำสัญลักษณ์แล้วเขาจะรู้นะคะ คือเขาต้องรักจริงๆอ่ะนี่มันคือความผูกพันระหว่างมนุษย์กับสัตว์น่ารักมากเลยค่ะ
ใส่หมวก
ใครสนใจนะคะที่สำคัญที่นี่นอกจากดูโชว์ปลาโลมาแล้วคุณสามารถว่ายน้ำกับโลมาได้โอ้
เด็กชอบ นี่แหละตรงนี้แหละไฮไลท์
ว่ายน้ำเล่นกับปลาโลมาได้นะคะ รวมถึงมีสระน้ำวนแล้วก็สไลเดอร์ เด็กๆ และครอบครัวไปเที่ยวได้มันเป็นเหมือนสวนน้ำที่สำคัญใครอยากจะไปเมืองคาวบอยที่นี่ก็มีด้วยนะคะ มีกิจกรรมให้อาหารม้าขี่ม้านั่งรถม้าค่ะ อีกหนึ่งจุดหมายปลายทางสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์และก็วันหยุดช่วงปิดเทอมนะคะ พัทยาดอลฟินเวิลด์ค่ะ ไปได้เลยเขาเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะคะ สอบถามรายละเอียดได้ 038 051 790 ขอบคุณข่าวและภาพนะคะ จากคุณสมบูรณ์นะคะนำมาให้เราได้ชมกันค่ะ
อ่าค่ะ
น่ารักโลมา
ใช่เคยพาลูกไปแล้วชอบแล้วลงไปอย่างเงี้ยแหละครูฝึกเขาก็หลอกแบบเนี่ยเดี๋ยวแบบทักทายลงมาได้แต่เขาจะมีสัญลักษณ์แอบทำให้โลมาพ่นน้ำใส่เรา
อ๋อ
สนุกดีค่ะสนุกดี
พี่ไม่ต้องไปแล้วค่ะ บอกหมดแล้ว spoil มากๆอ่ะบอกทำไมอ่ะ
ไปให้มันสนุกสนานมันมีอย่างอื่นอีกที่คุณลงไปเล่น
โกรธอ่ะ พอเขาให้เราไปยืนเราบอกโอ้เดี๋ยวเราเดี๋ยวก็ต้องพ่นน้ำเนี่ยปอปุญญวีบอกแล้ว
เยอะ เยอะไป เยอะไป
เนี่ยเวลาไปดูหนังชอบเล่าตอนจบ
ไม่ได้เล่าตอนจบเล่าตั้งแต่ต้นจนจบ
โกรธ
วันนี้ดาวเล่นเกินค่าตัวมาก
เยอะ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 
ก็กำลังบอกว่าไป
รู้สึกว่าเขามีคู่แข่งยังไงไม่รู้นะพี่นะ
ใช่ เรื่องการแสดงพี่ถนัดป๊อป
ไม่เป็นไรดาว ไม่เป็นไร
ครับ
ไปเที่ยวโลมาไม่เป็นไรรู้แล้วแต่อันเนี้ยยังไม่รู้แน่นอนเพราะพี่ยังไม่เคยไป
อุบนะต้องอุบนะต้องอุบ
ใช่
ครับ
ไปดูแกะ
ครับ
ตื่นเต้นไหมอ่ะ
เป็นสัตว์ที่แปลกมากๆเลยค่ะ
ใช่คือลูกเนี่ยนะหลังๆพาไปดูแกะทำไมลูกเฉยๆก็ไม่รู้ <laughs> คือไปที่ไหนลูกก็บอกแม่ดูแกะดูแกะหลังๆลูก
แต่ว่ามันน่ารัก
แต่มันน่ารักยังไงก็ยังชอบอยู่นะคะตอนนี้ต้องบอกว่าแกะนี่มีแทบจะทุกหลายๆจังหวัดและทั่วทุกภาคแทบจะทุกจังหวัดนะคะแต่ว่าเด็กๆก็ยังชื่นชอบอยู่นะคะไปเขาบอกว่าอันนี้ไปแบบ
น่ารัก ค่ะ ทุกจังหวัดดีกว่า
chill and chic อะที่เนี้ยฟาร์มแกะนี่พัทยา
ค่ะ
Sheep Farm น่ารักแค่ไหนไปกับแจ๋วพาเที่ยวค่ะ
แจ๋วพาเที่ยว
ในยุคที่น้องแกะกำลังได้รับความนิยมอย่างมากมายและความน่ารักแสนรู้และขนปุกปุยก็เลยทำให้มีฟาร์มแกะเกิดขึ้นราวกับดอกเห็ด ไอศครีมก็เขียนมาอย่างนี้จริงๆนะเพื่อรองรับความสนใจของนักท่องเที่ยว
น่ารักจัง
ล่าสุดเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเมืองท่องเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพก็เลยมีการเปิดฟาร์มแกะที่กว้างใหญ่ไพศาลให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับน้องแกะน่ารักน่ารักได้อย่างใกล้ชิดเลยนะคะพัทยา Sheep Farm Chill and Chic ตั้งอยู่ถนนสาย 36 เข้าออกได้ 2 ทาง ทั้งทางถนนสาย 36 แยกกระทิงลายและถนนสายบายพาสพัทยาชลบุรีที่นี่นอกจากจะเป็นฟาร์มน้องแกะที่บรรยากาศแบบชิลๆแล้วก็ยังมีมุมน่ารักน่ารักเก๋ๆให้โพสท่าเก็บภาพสวยๆเป็นที่ระลึกกันจำนวนมากมายหลายมุมเลยทีเดียวที่เราจะไปเก็บภาพกันได้นะคะนอกจากแกะแล้วนะเด็กๆชอบอาจจะบอกแกะหนูเห็นบ่อยแล้วสัตว์อื่นๆเขาก็ยังมีสัตว์น่ารักน่ารักอีกหลายอย่างลูกหมูลายด่างตัวกลมๆอ้วนๆน่ารักมากม้าแคระที่เด็กๆสามารถขึ้นไปขี่ได้ลูกดิฉันเนี่ยไปขี่ม้าแคระมาทุกที่แล้วแต่ที่นี่ยังเดี๋ยวต้องพาไปนะคะม้านี่ถึงกับเข็ดกันเลยทีเดียวนะคะ ไก่ชนก็มีมีไก่ชนด้วยนะคะนกยูงพันธุ์ต่างๆหรือแม้แต่น้องควายเผือกก็มีให้นักท่องเที่ยวได้ไปชมกันนะคะ นี่ไม่เพียงแต่จะไปดูสัตว์นี่เห็นไหมเขาบอกว่าร้านแบบร้านของฝากร้านอาหารร้านของที่ระลึกนักท่องเที่ยวสามารถไปชิมช็อปแล้วก็อิ่มอร่อยกันอย่างสนุกสนานได้เลยใครสนใจอยากจะแวะไปเที่ยวชมบรรยากาศแล้วก็ไปเก็บภาพน่ารักน่ารักของคุณกับแกะน้อยนะคะไปกันได้ที่พัทยาชีฟฟาร์มค่าเข้าชมคนละ50 บาทค่ะเด็กสูงไม่เกิน110 เซนติเมตรเนี่ยเข้าฟรีเปิดให้ชมเข้าชมความน่ารักของสัตว์ต่างๆตั้งแต่
ครับ
9 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มทุกวันนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ 092-321-6718 หรือ 1154 9437 ค่ะขอบคุณข่าวและภาพพี่สมบูรณ์นะคะแหมอันนี้
ค่ะ
ครับผม
เหมาะมากช่วงปิดเทอม
ค่ะก็ใช้เวลาได้
ครับ
ดูปลาโลมาเสร็จใช่ปลาโลมาเสร็จเอาไปดูแกะไปให้
ทั้งวันเนาะ
ครับ
อาหารแกะ
ดูแกะเสร็จปุ๊บไปเที่ยวต่างประเทศต่อเลยครับไปที่ฝรั่งเศสที่อยู่ในเมืองไทยครับวันนี้แจ๋วพาเที่ยวครับจะพาไป
มีอีกใช่ไหม ไปต่างประเทศเลย
เมืองฝรั่งเศสซึ่งไม่ต้องเดินทางไปถึงฝรั่งเศสครับแต่ว่าอยู่ที่พัทยาที่นี่ครับ
แจ๋วพาเที่ยว
มิโมซา The City of Love ครับหรือว่าเมืองแห่งความรักเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ครับที่เพิ่งเกิดขึ้นในเมืองพัทยาเพียง2ปีเศษเท่านั้นเองครับ ทุกอย่างครับถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดครับบนเนื้อที่กว้างขวางกว่า50ไร่ริมถนนสุขุมวิทนะครับตรงข้ามกับโรงแรมแอมบาสเดอร์พัทยาจังหวัดชลบุรีครับ สิ่งที่ใครเห็นก็ต้องสะดุดตาก็คืออาคารที่ถูกก่อสร้างด้วยคอนเซปต์ของสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสโบราณครับคล้ายกับเมืองกอลมานะครับซึ่งเป็นชนบทเล็กๆในฝรั่งเศสเขาบอกว่าเมืองกอลมาเนี่ยติด1ใน10อันดับ เมืองที่โรแมนติกที่สุดในโลกนะครับผมภายในเมืองมิโมซาเนี่ยครับ ก็จะมีอาคารที่สร้างสรรค์จากสถาปัตยกรรมครับที่ผสมผสานระหว่างศาสตร์และศิลป์ของฝรั่งเศสเยอรมันและยุโรปครับมีการตกแต่งบริเวณด้วยดอกกุหลาบนะครับเหมือนกับเมืองกอลมามีการแบ่งพื้นที่เป็นโซนอาหารของที่ระลึก souvenir ครับโซนเพื่อสุขภาพมากกว่า100ล้านค้าครับในมิโมซาจะมีอาหารต่างชาติที่เป็นต่างชาติของแท้ครับเช่นฝรั่งเศสแท้อิตาเลียนแท้นั่นก็เป็นเพราะว่าทางผู้บริหารมิโมซาครับต้องการสื่อให้เห็นถึงกลิ่นไอของความเป็นท้องถิ่นความเป็นชนบทที่เหมือนกับฝรั่งเศสนะครับ
อันนี้ภาคกลางคืนอลังการ
ครับผมรวมถึงสวนสัตว์ก็จะมีสัตว์แปลกๆเยอะแยะมากมายไว้ด้วยครับผมแล้วก็
สวนสัตว์
มีบ้านกลับหัวมี Art in มิโมซารวมภาพ3มิติไว้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันด้วยนะครับผม มีการแสดงคาบาเล่นะครับของสาวประเภท2การแสดงละครบรอดเวย์ของนักแสดงชายจริงหญิงแท้นะครับผมท่ามกลางน้ำพุดนตรีแล้วก็แสงสีอันน่าตื่นตาตื่นใจ มิโมซาครับเปิดบริการตั้งแต่ 11 โมงเช้านะครับจนถึง 5 ทุ่มทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการครับผมติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 038 237 318-9 ครับแล้วก็ขอบคุณภาพของพี่สมบูรณ์นะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ครับก่อนที่เราจะไป
อ๋อ ค่ะ
อลังการแน่วันนี้ค่ะ
พูดคุยกับแขกครับ เรามี โชว์พิเศษอีกหนึ่งชุดครับให้ได้ชมกัน
อะไรคะ
อ๋อจ้า
ที่รายการของเราเชิญชมโชว์เลยครับ
ค่ะ
You only see what your eyes want to see. How can life be what you want it to be? You're frozen when your heart's not open. If I could melt your heart, we'd never be apart.
Give yourself to me. You hold the key. If I could melt your heart, we'd never be apart. Give yourself to me. You hold the key. If I could melt your heart.
เป็นโชว์พิเศษครับ แล้วตอนนี้ครับแขกรับเชิญของเราก็
ค่ะ
อยู่ในรายการและขอ คุณจิรโชติแก้วเสถียรครับประธานบริหารโครงการมิโมซาพัทยาพร้อมกับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงของผมทั้ง 4ท่านนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยว
ะ
ขออนุญาตครับผมขออนุญาตครับผม
ขออนุญาตด้วย
รีบลุกเลย
นะ
ปกติคนอื่นมานี่ต้องเรียกต้องแซะต้องขุด
ครับ
คือบอกเลยว่าไม่อยากมายืนใกล้เอาไปว่าตรงนี้ละกัน
ครับ
เพราะว่าดูหมองมาก
ไม่ได้บางชั้นไปยืนตรงนู้น
ไม่จะยืนตรงนี้
ถามถึงที่มาที่ไปของมิโมซา City of Love ก่อนดี
ค่ะ
คุณนิกกี้
กว่าครับทำไมถึงใช้ชื่อนี้ครับผม
ค่ะมิโมซาเนี่ยนะคะถ้าเป็นภาษาอิตาลีเนี่ยเขาจะเป็นวันสำคัญของสตรีก็คือวันสตรีสากล
ครับ
แต่ถ้าเป็นฝรั่งที่เราไปจำลองแบบมาเนี่ยนะคะก็คือเมืองที่เป็นวรรณคดีแห่งความรัก
ครับ
นะเป็นตัวแทนของความรักเพราะฉะนั้นเรามาพร้อมกับความรักเราก็เลยมีเมืองแห่งความรักที่ชื่อมิโมซาพัทยาเกิด
โอ้
ค่ะ
ขึ้น
คือบอกเลยว่าดาวเนี่ยเคยไปงานตอนนั้นไปงานกับพี่นิกกี้วันวาเลนไทน์
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาก็จะเนรมิตแบบว่าเป็นเมืองแห่งความรักมีดอกกุหลาบมีการแสดงมีการแต่งตัวบรรยากาศเข้าไปก็ร่มรื่นแล้วนะคะอย่างที่พี่นิกกี้บอกคือสไตล์ของเราเนี่ยเป็นสไตล์ของเมืองให้พี่นิกกี้เล่าดีกว่าเป็นเมืองอะไร
ค่ะเป็นสไตล์ของเมืองกอมานะคะ
ค่ะ
เมืองกอมาเนี่ยจะเป็นเมืองเล็กๆนะคะอยู่ตรงชนบทของประเทศฝรั่งเศสแต่ว่าความเป็นเมืองชนบทของเขาเนี่ยก็เป็นเมืองชายแดนด้วยแล้วก็จะอยู่ระหว่างประเทศฝรั่งเศสและเยอรมันคราวนี้เนี่ยกลิ่นอายที่ผสมผสานระหว่างฝรั่งเศสเยอรมันและรวมไปถึงเคยเป็นเมืองขึ้นของประเทศต่างๆในยุโรปก็เลยกลายเป็นเรายกเอาหัวใจของโลกของตะวันตกเนี่ยเอามาไว้ในโลกของตะวัน
ค่ะ
ค่ะ
ออก
คือหลากวัฒนธรรมอยู่ในเมืองกอมาที่ว่า
ใช่
ครับผม
นี้นะคะก็เลย
ค่ะ
ค่ะ
จำลองมาอยู่ที่พัทยาเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่นิกกี้
เนื้อที่50กว่าไร่ค่ะ
คุณเดินให้หมดเถอะป๊อก
ครับผม
ไม่แต่ไปที่นี่มันร่มรื่นจริงนะเราก็คือ
ไม่ไปแล้วผมก็อยู่ตรงนี้ก็ได้ที่ผมก็มีความ
ไม่เดี๋ยวน้องเขาก็กลับแล้วนะเดี๋ยวน้องเขาก็กลับแล้วเขาไปอยู่ที่นู่น
ครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะวัดรอยเท้าเก็บไว้ตรงนี้ครับ
โอ้โห นะคะคือที่นี่สวยทุกมุมถ่ายรูปออกมามุมไหนก็ได้ขอบอกเลยการันตีเลยว่ามันสวยทุกมุมจริง
แต่ดาวชอบการแสดงภาคกลางคืนคุณเชื่อไหมไอ้น้ำพุนี่นะคุณเชื่อไหมเป็นเวทีไฮดรอลิก
ใช่ค่ะ
แล้วสมมติเราเป็นพิธีกรตอนนั้นเนาะพี่นิกกี้เราก็ไปซ่อนตัวอยู่ข้างล่างแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบค่อยๆเลื่อนขึ้นมา
แล้วคนดูเห็นเธอก็ตกใจ
ไม่ฉันตกใจ <laughs> ฉันตกใจมากว่าแบบมิโมซ่ามีเวทีไฮดรอลิกเหมือนกับศูนย์การเหมือนโรงละครใหญ่ๆอ่ะคือแล้วก็มีแบบน้ำพุเต้นระบำซึ่งสวยมาก
เต็มที่
ของเรามีทุกคืน
ทุกคืนไหมคะการแสดง
ทุกคืนค่ะ
ทุกคืนเลย
การแสดงเนี่ยจะโดยปกติเนี่ยนะคะก็คือวันหนึ่งเนี่ยวันละ3รอบด้วยกันก็คือรอบ5โมงเย็นรอบแรก1ทุ่มและ3ทุ่มวันธรรมดานะคะส่วนเสาร์อาทิตย์และ long weekend เนี่ยเราเพิ่มรอบก็คืออีก2รอบด้วยกันก็คือรอบบ่ายโมงและ3โมงเย็น
ช่วงเย็น
ใช่
การแสดงสับเปลี่ยนกันไปยังไงบ้างคะพี่
คือในแต่ละวันในแต่ละเดือนที่เราทำการแสดงเนี่ยนะฮะก็โชว์แต่ละโชว์ในแต่ละรอบเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่า ท่านใดที่มาเที่ยวแล้วเนี่ยเสียบัตรผ่านประตูนะฮะก็คือค่าเข้าเนี่ย150 บาทคุ้มค่าครบครันเนี่ย
ทุกอย่างหลังจากนั้นไม่ต้องจ่ายแล้ว
ไม่ต้องจ่ายแล้ว
กลับหัวอะไรถ่ายรูปอะไร
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถ
ทุกอย่างเลย
ใช่
มีโชว์
มีโชว์นะฮะแล้วก็แถมฟรี1กิจกรรมคือจะเลือกเอากิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะก็คือจะมีภาพวาด3มิติของมิโมซ่าหรือจะเลือกเป็นพิพิธภัณฑ์3มิติ
ก็ได้
หรือสวนสัตว์มิโมซ่า
มีสวนน้ำมีสวนสัตว์
ตายแล้วดีจัง
ของช้อปปิ้งเลิศมากมีของโซนอะไรยังไงบ้างคะ
ของช้อปปิ้งเนี่ยนะคะมีหลากหลายให้เลือกด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นของฝากนะร้านอาหารแล้วก็ร้านอาหารของเราเนี่ยเลิศรสหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นเยอรมันแท้ๆฝรั่งเศสแท้ๆหรืออิตาลีแท้ๆแต่สำหรับท่านใดที่อยากบอกว่ามาเป็นกลุ่มนะเป็นหมู่คณะก็สามารถที่จะเรียกว่ารองรับได้ถึง500ที่นั่งด้วยกัน
โอ้โห
จัดเต็มจัดเต็ม
ส่วนที่เห็นอยู่นี้
กำลังจะเอ่ยปากถามเลยมิสมิโมซ่าควีนนี่คือ
มิโมซ่าเนี่ยนะครับเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งและที่สำคัญเนี่ยความตั้งใจเนื่องจากว่าเรา เป็นเมืองเล็กๆแล้วเมืองสไตล์กิ๊บเก๋นะฮะสไตล์ฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นเมืองเนี่ยก็จำเป็นที่อย่างยิ่งนะฮะจำเป็นที่ต้องมีดาวของเมือง
สาวงาม
จะต้องมีหัวใจของเมืองเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีมิสมิโมซ่าควีนไทยแลนด์เกิดขึ้นนะฮะปีแรกซึ่งเราได้จัดไปแล้วนะฮะเป็นปีแรกก็คือ 2013 ที่ทุกท่านเห็นข้างหน้านี้นะครับ
คุยสิป๊อกเร็ว
โอ้โหตายแล้ว
เปิดโอกาส
ก็ไม่รู้จะถามอะไร
แนะนำดีไหมคะ
ครับแนะนำ
ตัว
แต่ละท่านเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องพลอยนะคะพัชรวรรณขันติพิญโยค่ะรองอันดับ1 Miss Mimosa Queen Thailand 2013 ค่ะ
ค่ะ
สวยจัง
สวัสดีค่ะน้องนัทนะคะนิสามณีเลิศวรพงศ์ค่ะ Miss Mimosa Queen Thailand 2013 ค่ะ
คือคนล่าสุดคนแรก
เลยใช่ค่ะ
การประกวดนางงามอะไรคนแรก ดีอ่ะคนแ
อย่าเอาไปเทียบได้ไหม
หยุดเดี๋ยวนี้
ท่านต่อไปครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ น้องเชเอมนะคะ ภัทรวรินทร์บุญประเสริฐค่ะ รองอันดับ2 Miss Mimosa Queen Thailand 2013 ค่ะ
สาวหวาน
สวยทุกท่านเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องมินค่ะกมลลักษณ์กุลทิติธนารัตน์ค่ะ Miss Photogenic Miss Mimosa ค่ะ
นี่
สวยทุกคนเลยนี่เราได้มิสมิโมซ่ามาแล้วนะคะที่บอกว่าเพิ่งประกวดไปปีแรกแล้วน้องๆเหล่านี้เขาจะทำกิจกรรมอะไรเขาทำอะไรบ้างอะคะกับมิโมซ่า
ค่ะ ความสำคัญของมิสมิโมซ่านะคะนอกจากจะเป็นคนที่สวย เป็นคนที่เก่งแล้วเนี่ยเรายังมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะนะคะทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ เพราะฉะนั้นการที่เราได้ความสวยอย่างเดียวเนี่ยไม่พอกินไม่ได้ใช่ไหมคะเราต้องเอาความสวยของเราเนี่ยมาทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับสังคมและประเทศชาติ ส่วนความสวยเราจะเป็นอย่างไรให้น้องนัทแนะนำได้ไหมคะ
ได้ทำอะไรบ้างหลังจากได้รับตำแหน่งได้รับมงกุฎแล้วทำอะไรกิจกรรมอะไรบ้าง
ก็ต้องบอกว่ามีกิจกรรมเยอะมากเลยค่ะกับทางมิโมซ่าคือไม่เหมือนกับเวทีอื่นเลย คือเราจะบอกว่าเราทำเพื่อสังคมจริงๆว่าจะเป็นการไปตามมันพักคนชราหรือว่าการปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติคืนสู่ป่าเนี่ยก็คือมีด้วยนะคะรวมถึงต้องบอกว่าการเป็นมิสมิโมซ่าเนี่ยทำให้นัทได้รับโล่รางวัลเนี่ยหลังจากที่เราได้ตำแหน่งเนี่ยถึง2โล่รางวัลเลยรู้สึกว่าเป็นเกียรติมาก เพราะว่าการได้รับตำแหน่งมิสมิโมซ่าเหมือนเป็นการยกระดับสาวประเภท2จริงๆคือรู้สึกว่าภูมิใจมากๆเลยค่ะ
คือสวยด้วยสวยด้วยมีคุณค่าด้วยใช่ไหมคะมีอะไรอยากจะพูดกับคุณป๊อกนิดนึงไหมคะ
ครับ นี่ก็เปิดโอกาสให้แล้วนะครับทุกท่าน
ป๊อกอยากถามอะไรน้องเขาป๊อกอยากถาม
ผมจะไปถามอะไรครับ
การประกวดปีต่อไป
ไม่มีอะไรถามเขาเลยเหรอ
ปีนี้มีจัดประกวดไหมครับ
ใช่อยากจะฝากด้วยค่ะนะคะก็เดี๋ยวเราจะมีวันประกวดนะคะจริงๆตอนนี้เริ่มเปิดรับสมัครแล้วค่ะกับ Miss Mimosa Queen Thailand 2014 นะคะใครที่บอกว่ารู้จักกับสาวเพศ2หรือว่าเอ๊ะเราเห็นใครที่น่าจะส่งเสริมใช่ไหมคะก็เข้ามาได้เลยค่ะยังไงมาหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสมัครได้เลยวันนี้นะคะที่เพจ Facebook ก็ได้ค่ะมิโมซาพัทยาหรือว่าจะเข้าไปที่บริษัทของเราเลยก็ได้นะคะต้องบอกว่าเราเปิดรับหมดเลยนะคะเพื่อที่น้องๆหรือเพื่อนๆก็ได้ที่บอกว่าอยากจะยกระดับตัวเองหรือว่าพิสูจน์คุณค่าของตัวเองเนี่ยอย่าปล่อยความสวยของเราไว้ที่บ้านนอกจากสวยแล้วเนี่ยการที่เรามาอยู่ตรงนี้เราจะสามารถทำความดีคืนสู่สังคมได้ด้วยซึ่งตรงนี้แหละจะทำให้หลายๆคนเข้าใจว่าสาวประเภท2เนี่ยมีดีมากกว่าที่เขาเห็นค่ะ
สุดยอดเลย
คือต้องบอกว่า
เดี๋ยวขอสัก4 เดือนให้ผมยาวสักนิดหนึ่งก่อนนะพี่นะ
สรุปที่คุณบอกว่าคุณดีใจ คือเป็นไอดอลคุณ
ไม่ใช่ ล้อเล่นเฉยๆพี่โถ
ไม่จะถามแล้วถ้าเกิดว่าคนที่ไปเที่ยวอยากจะเจอมิสมิโมซ่าจะเจอไหมคะ
เจอแน่นอนค่ะโดยเฉพาะช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะเพราะว่าเราจะเริ่มเปิดรับสมัครแล้วก็มีการประกวดค่ะแล้วโดยเฉพาะเลยนะคะในวันที่ 27 พฤศจิกายนค่ะจะเต็มอลังการยิ่งกว่าทุกครั้งเลยค่ะ
ทุกคนก็จะมีการ
รวมตัวกันเลยใช่ค่ะแล้วมีโชว์ใหม่ๆแน่นอนรวมถึงในปีนี้นะคะต้องบอกว่าชิงเงินมูลค่ามากกว่า1 ล้านบาทด้วย
แล้ว
นิกกี้เขาจัดใหญ่จัดเต็ม
จัดเต็มมาก
ป๊อกไปประกวดเถอะงั้น
ป๊อกไม่ต้องเลยป๊อกไปประกวดเลยลูกไว้ผมยาวเลย
หรือใส่วิกได้ไหมพี่ใส่วิกได้
แต่ดูจากหุ่นแล้วพี่ว่าไม่เอาดีกว่า
ป๊อกโกนขนหน้าแข้งก่อนดีกว่าพี่เทว่า
ผมว่าก่อนที่จะไปไว้ผมยาวผมขนหน้าอกเป็นปัญหามากพี่ผมจะทำไงขนหน้าอกผม
พี่นิกกี้มีขนหน้าอกประกวดได้ไหมคะ
ไม่ได้
น่าจะได้รอบชุดว่ายน้ำ
ได้แค่นั้นแล้วก็ตกรอบเลย
คุณควรไปแว็กซ์ก่อนนะคะให้พี่นิกกี้ประชาสัมพันธ์เห็นบอกกิจกรรมใหญ่เดือนพฤศจิกายนของมิโมซ่ามีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ ในเดือนพฤศจิกาเนี่ยเป็นเดือนที่เรียกว่าเป็นเดือนแห่งความฝันนะคะของผู้ที่มีจุดยืนในสังคมก็คือเพศที่ 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญของเพศที่ 3 ที่เราไม่ได้เป็นเฉพาะเพศที่ 3 ที่เราเกิดมาอยู่กึ่งกลางระหว่างมนุษย์ที่เป็นผู้หญิงและผู้ชาย แต่เป็นเพศที่ 3 ที่จะสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นนะคะเราก็เลยมีโลโก้พิเศษของ Miss Mimosa Queen Thailand ก็คืองดงามอย่างมีคุณค่า Mimosa Queen Thailand นั่นเอง
นี่ไงนี่ไงต้องบอกว่าไม่ได้เป็นที่เที่ยวอย่างเดียว แต่เป็นสถานที่สำหรับในการแสดงออกนะคะถึง คุณค่าในตัวเองนะคะของสาวประเภท 2 ไม่ใช่ประกวดแล้วสวยงามอย่างเดียว แต่ว่าทำประโยชน์ให้กับสังคมด้วยนะคะ ให้น้องๆฝากเชิญชวนนะคะคุณผู้ชมที่ชมอยู่ไปเที่ยว หรือว่าไปชมหรือไปทำกิจกรรมที่มิโมซ่านะคะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะยังไงฝากด้วยนะคะต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเปิดไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเห็นสาวเพศสองเป็นที่สาวเพศสองอย่างเดียวหรือเปล่าต้องบอกว่าการมาเป็นครอบครัวก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเราตอบโจทย์หมดเลยมีทั้งโชว์สาวผู้ใหญ่ด้วยหรือว่ารวมถึงสวนสนุกสวนสัตว์ต่างๆคือต้องบอกว่ามาเป็นครอบครัวเนี่ยก็สนุกด้วยละทุกมุมอย่างที่พี่ๆได้บอกไปค่ะว่าถ่ายรูปสวยทุกมุมจริงๆนะคะตั้งแต่เช้ายันค่ำแล้วก็ร้านอาหารเนี่ยมีครบทุกรสชาติอย่างแน่นอนที่สำคัญค่าบัตรเข้าประตูเนี่ยถูกมากเพราะไม่เคยมีที่ไหนดูโชว์ในราคาเพียงแค่150 บาทแต่ดูได้ทั้งวันมีแค่ที่นี่ที่เดียวอยากจะให้มาลองดูจริงๆค่ะ
เขาสมแล้วค่ะที่เขาได้ตำแหน่งนะคะเขาขายของดีมาก
เลยอ่ะ
ฉันต้องไปแล้วล่ะนะคะใครอยากจะไปเจอกับมิสมิโมซาทั้ง 4 ท่านนี้นะคะหรือไปเจอพี่นิกกี้พี่นิกก็จะเดินอยู่ในนั้นแหละต้อนรับแขกก็สามารถไปได้รับรองว่าคุณจะประทับใจนะคะมิโมซาพัทยานะคะขอบพระคุณมากๆวันนี้ให้เกียรติ
ขอบคุณค่ะ
โชว์ดีมาฝากเราด้วยนะคะคือมีหลากหลายจริงๆมี150ไหมยืมหน่อย
เอาตรงนี้
มายืมไปกันตรงนี้
จะไปเที่ยวมิโมซา
อย่าไปเลยนะแค่ยืนตรงนี้ก็เปรียบเทียบก็เห็นชัด
ก็เนี่ยพยายามยืนห่าง
เนาะ
ทำไมเหรอนางงามนะนี่นางงามนะ
วันนั้นกรรมการเพิ่งมาสารภาพว่า
จับฉลาก
ถ้าผมพลาดไปแล้ว
พอเถอะค่ะ
150 มานี่ก็ได้เดี๋ยวพี่พาไปแถวโชคชัย4
เห็นไหมใจดี
เสียค่ารถ โชคชัย4มีข้าวเหนียวค่ะทานได้อร่อยทั้งปีร้านนี้ข้าวเหนียวมูลสีก็สวยรสชาติก็อร่อยเดี๋ยวช่วงหน้ามาทานด้วยกันค่ะ
ค่ะ
เย้
เจ้าไปในทุกด้านของชีวิตแจ๋วพากินแจ๋วพาเที่ยว แจ๋วพารวย